นะผมไลฟ์สดให้เบิ่ง ลูกค้าที่
มาฮอดหนองกุงใหญ่แล้วมาฮอดโรงเรียนหนองกุงใหญ่แล้ว
ขึ้นแพ นี่ครับมาฮอด นี่เลื่อยมาเลยนะครับเลื่อยนะ ถ้ามาจากสามหมอนะครับตรงลงมาเลยนะครับจะไม่เห็นวัดนะครับกำแพงวัด สำหรับลูกค้าที่ ยังบ่ทันได้รู้จักนะครับ นี่กำแพงวัดนี่มาเลย สำหรับคนที่ยังบ่เคยมานะครับผม ไปนำถนนนี่โค้งไปเรื่อยๆนี่ ได้ยินว่าปลาเขาขึ้นเมื่อคืนนี่เป็นร้อยนะครับ
คนเบิ่งบ่
มีสามคน เป็นร้อย โอ้ขึ้นมือละเป็นร้อยบ่ปลา นี่นะครับ เดี๋ยวนี้เลย
วัดป่าบ้านหนองกุง
นี่เดี๋ยวนี้ สำหรับคนที่บ่เคยเข้ามานะครับก็เบิ่งไว้ ผมเฮ็ดให้สำหรับคนที่ยังบ่นั่นนะครับบ่มีเวลาตัดต่อนะครับผมเลยไลฟ์สดนะครับ ผมสิไลฟ์แค่ฮอด ไอ้ เบิด เบิดถนนแยกแล้วผมก็สิเซาไลฟ์นะครับเพราะว่ามันก็สิไปง่ายแล้ว เบิด ซอยแล้วก็จั่งเซาไลฟ์
ไปไปแล้วเนี่ย
สัวเบ็ดว่าซั่นเนาะ ข้างหลัง ตอนนี้มีลูกค้าอยู่หมายก็ได้ปลาแปะยี่สิบตัวนะครับเจ้าหนึ่ง กำลังเสียวเหยื่อไปส่งนะครับเหยื่อไปส่ง ผมก็สิมา ลงเบ็ดนำ นี่ครับวัด มานี่เขาก็เลี้ยวบ่ต้องเข้าวัดนี่ ถือกันปวดแขน
นี่เป็นทางเลี้ยว
เดี๋ยวไปเรื่อยน้ำถนน
เลี้ยวเป็นมันเป็นต้นปาล์มต้น
ต้นปาล์มเลี้ยวต้นปาล์มปลาทุเรียน
เป็นป่าทุเรียนดอกข้างเดียว
ข้างในเป็นป่าอินทผลัม มึงหนทางเป็นพุ่มๆนะครับต้นขี้เหล็ก สำหรับผู้ใดติดตามก็สิเบิ่งทันนะครับถ้าผมไลฟ์สดถ้าผู้ใดบ่ได้ติดตามมันก็สิบ่เด้งนะครับ
นี่จะฟังนี่เป็นป่าอินทผลัม
เพราะว่าบางที่ไอ้ผมบ่มีเวลา อัดเอ้ยบ่มีเวลาตัดต่อนะครับเวลาผมไปตกปลาออกหมายเวลาปลากินจัดๆนะครับ ก็สิได้ไลฟ์สดเอาเลยนะครับไลฟ์สดแค่ว่า ปลาเขานะครับแล้วก็ผมก็สิบอกว่าจุดจุดใดปลาเขานะครับ
ไปตามทางนี่ล่ะเรื่อยๆจ้าไปฮอดไปตามทางหลักเลยไปฮอดตามวังโป่งเลย จ้ะ
ครับ นี่นะครับ ตามถนนเลยโอเค
หม้องใดล่ะ จบหม้องใด
ตัวเทิงกากบาทซ้ายมือ มุมซ้าย